จริงๆแบบคนในวงการบันเทิงก็มีเรามีอะไรก็จะช่วยกันอยู่แล้วโดยเฉพาะเคสของน้องจีจี้เนี่ยพอทุกคนได้ได้เป็นโปสเตอร์แล้วก็ได้เป็นไอตัวที่ประกาศตามหาตัวเงี้ยทุกคนก็กระจายกันทันทีในกลุ่มก็จะมีเซเลบที่เราเห็นอยู่ตามอินสตาแกรมเห็นอยู่ตาม Facebook ทุกคนกระจายกันหมดแต่ว่าข้อมูลที่ได้กลับมาก็จะมีข้อมูลผิดๆมาบ้างบางคนก็บอกเจอตัวแล้วบางคนก็เอารูปที่เด็กหน้าเหมือนเป็นเด็กขายพวงมาลัยอยู่ตรงสี่แยกอะไรเงี้ยซึ่งตรวจสอบมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานตรวจสอบก็ไม่ใช่ก็เราก็คงยังคงแบบว่าโพสต์รูปในการตามหาตัวจีจี้อย่างนั้นอยู่ต่อไปเรื่อยๆก็คิดว่าจนกว่าจะเจอนะครับต้องช่วยกันแต่ว่าถ้าทางที่ดีก็ทุกคนก็พยายามจะ repost หมายถึงว่าเอารูปนั้นเอาลงก่อนแล้วก็โพสต์ใหม่ไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นการช่วยมากๆ
พี่เจมองในถึงเรื่องของการลักพาตัวเด็กยังไงครับในสังคมปัจจุบันนี้
คือสังคมปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าทั้งโลกทั้งโลกมันจะมีทั้งหนึ่งเป็นเรื่องของคนคนโจรนะครับพวกอาชญากรรมพวก ค้ามนุษย์นะฮะอันที่สองก็คือจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของโรคจิตอาจจะเป็นคนป่วยที่ฆาตกรรมหรือการที่เป็น คนที่ชอบฆาตกรรมต่อเนื่องหรืออะไรพวกนั้นซึ่งซึ่งเราเราเดาไม่ออกจริงๆแต่ถ้าให้คาดเดาตรงนี้ผมเชื่อแน่ว่านั่นมันเป็นเรื่องของฝีมือของการค้ามนุษย์มากกว่าขโมย ลูกขโมยเด็กแล้วก็ลักพาตัวเด็กเอาไปขอทานเอาไปทำมาหากินหรือส่งไปต่างประเทศตามตะเข็บชายแดนหรือไปทำ โสเภณีหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ตรงนั้นซึ่งซึ่งผมมองก็ ก็ก็ไม่มีใครชอบก็ไม่มีใครชอบแล้วก็ปัจจุบันผมว่าสังคมค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับค่อนข้างที่จะ เสื่อมโทรมมาพูดตรงๆนะเสื่อมเสื่อมโทรมคนเริ่มอพอเศรษฐกิจไม่ดีคนเริ่มปากท้องไม่มีกินอยากจะทำอะไรมันก็ทำได้เพื่อให้อยู่ได้เพื่อให้มีปากท้อง มันมีอีกหลายอย่างที่ที่ทำกันแบบนี้ที่ผิดศีลทั้งผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมาย ครบแล้วฮะตอนนี้ก็ต้อง ก็ต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ให้การศึกษา ให้กำลังใจนะขอให้ขอให้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผมขอให้พระเจ้านะครับ ทรงอวยพระพรให้จีจี้เนี่ย ได้ปรากฏตัวได้เจอนะฮะเจ้าหน้าที่เจอแล้วก็ตามตัวมาได้นะครับแล้วก็ขอให้น้องยังปลอดภัยอยู่ไม่ว่ายังไงก็ตามขอให้น้องยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เจอให้ได้แล้วก็ฝากหน่วยงานของคุณภาสพลด้วยนะครับในการที่จะช่วยกันอีกแรงหนึ่งในตามหาตัวจีจี้นะครับขอให้ทุกคนเข้มแข็งไว้ครับผมครับ